เด็กผีที่รักพรีวิวครับไปกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับชมเกมที่ทีมรักของเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่สุดสัปดาห์ก่อนทีมเรานะครับก็บุกไปแพ้เวสต์แฮม1-2 ทำให้บอร์ดบริหารนั้นทำการปลดเอริกเทนฮากออกไปเส้นผลงานอันย่ำแย่นะครับเพราะว่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ก็ยังจมปักอยู่ที่อันดับ 14 นั่นเองนะครับโอ้เริ่มต้นผลงานได้ต้นซีซั่นได้ย่ำแย่ก็ไม่แปลกใจที่บอร์ดบริหารจะทำการเชือดนะครับแล้วก็ได้แต่งตั้งรุดฟานนิสเทลลอยนะครับผมขึ้นมาเป็นกุนซือรักษาการแทนโดยที่เกมนัดแรกนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะพาทีมถล่มนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพไป5-2 แล้วก็เรื่องราวของกุนซือคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมเนี่ยก็จะมานะครับผมคุมทีมหลังจากจบฟีฟ่าเดย์นู่นเลยนั่นเองนะครับเลยจะทำให้รุดฟานนิสเทลลอยนะครับจะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีก3เกมอย่างแน่นอนแล้วนะครับก็คือเกมนัดนี้ที่เจอกับเชลซีกลางสัปดาห์ในศึกยูโรปาลีกเจอกับ PAOK แล้วก็สุดสัปดาห์หน้านะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ที่โชคดีมากๆรุดฟานนิสเทลลอยได้เล่น3เกมในเขาเรียกว่า4เกมนะครับคุมทัพชั่วคราวและก็ได้คุมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดทั้ง4เกมเลยนะครับถือว่าเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีอย่างแน่นอนของพี่ม้าของเรานะครับผมต้องบอกว่าโชคดีเอามากๆนะครับ line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ผิดแผกไปจากในยุคของเอริกเทนฮากแต่อย่างใดนั่นเองนะครับโดยที่เกมนัดนี้ว่ากันว่ากองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นจอทางด้านของรัสมุสฮอยลุนได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับผมแทนที่ของจอชัวเซอร์ซี่ส่วนเชลซีนะครับผมวันนี้จะไม่มีแน่นอนก็คือเจดอนซานโชนะครับผมที่ติดเรื่องของสัญญายืมตัวนั่นเองนะครับแต่มีประเด็นบางอย่างที่เอนโซมาเลสกาได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับแล้วก็ตัวของนักเตะหายจากทีมไป2เกมติดต่อกันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงเมื่อกลางสัปดาห์ก็ไม่มีชื่อเจดอนซานโชแต่อย่างใดจุดนี้น่าสนใจเอามากๆนะครับผมเกมเริ่มครับ ประเด็นของซานโชนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ร้อนแรงจริงๆนะครับติดตามให้ดีเลยนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับดูจังหวะบุกเกมบุกแรกของแหมไม่ได้อะไรครับทางฝั่งของแมนยูไนเต็ด บอลอยู่ที่เมโลกุสโตครับ กุสโตคือลากลับมาลีไวโควิลมาที่ ไกเซโด ไกเซโด แล้วก็โดนแมนยูไนเต็ดตัดบอลครับ แรดฟอร์ดให้กับอูกาเต้วันนี้จะได้โอกาสลงตัวจริงครับกานาโชเล่นกับลาสมุทฮอยลุนฮอยลุนเสียบอลพาเมอร์จ่ายบอลไปข้างหน้านิคลาสแจ็คสันแจ็คสันกระชากไปแจ็คสันมีเพื่อนวิ่ง overlap แล้ววิ่งมาครับเปโดเนโต้เนโต้ทำไงเข้าขวาได้ยิงโอ้โห เนโต้ครับ โอ้แฟนบอลเชลซีนี้ใส่หัวครับยิงลูกนี้เป็นดาวยิงสูงสุดเลยครับโอ้ดูครับปั่นหายเลยครับหายไปกับกองเชียร์ครับ โอ้จังหวะนี้ของเปโดเนโต้น่าผิดหวังจริงๆครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เป็นโกลคิกของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหหน้าจอมลีลาครับ ไป ช้าๆครับเนิบๆไม่รีบไม่ร้อนครับไม่เดือดร้อนอะไร โกลคิกของแมนยูไนเต็ดครับเล่นกันสั้นๆให้กับมาร์ติเนส ดาโล รีบชิงกับชีบชิงมาครับแรดฟอร์ดทำไงแรดฟอร์ดขึ้นหลังกลับมาดาโลได้ลงตัวจริงต่อเนื่องครับเพราะว่ามีใครเหลือแล้วดาโลอีกครั้งดาโลกระชากบอลดาโลกระชากบอลไปดาโลแล้วเสียบอลไปเองครับ บอลอยู่ที่มาดูเอเค มาดูเอเคให้กับไคเซโด มาดูเอเคอีกครั้งหนึ่งมาดูเอเคยังได้อยู่ครับลิสเจมส์ จ่ายบอลไปข้างหน้ามาเจมส์ครับในลงสนามเป็นตัวจริงนะครับกลับมาแล้วนะครับ แบ็คขวากระดูกยุงนะ พาเมอร์ ให้กับมาดูเอเก้เล่นกับพาเมอร์พาเมอร์ให้กับแจ็คสันแจ็คสันเข้าขวาแจ็คสันทำไงมีครึ่งแจ็คสันให้กับเปโดเนโตได้โอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แก้ตัวได้สำเร็จครับเปโดเนโตโอ้โหดูครับจังหวะจ่ายบอลครับนี่ครับให้กับเปโดเนโตแล้วโอ้โหมาไทยดิลิกมาช้าเกินไปครับโอ้แล้วซัดลูกนี้ครับ โอ้ โหหน้าหนักตูดครับโอ้พุ่งไม่ทันครับโอ้หนักตูดครับ1-0นี่ครับ action ยังเป็นของเอริกเทนฮากอยู่นะครับ รู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเกมจะต้องอัปเดต patch ตั้งแต่วันที่31นะครับแต่มีการเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเหตุผลแล้วมีใบเหลืองของมาคัสแรดฟอร์ดครับไปจังหวะไหนแล้วนะครับเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยเกมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โห
Chelsea goal,
ย่ำใส่ดีครับเป็นแค่เหลืองนะฮะถ้าเป็นของจริงนี่แดงนะครับ
number 7, Pedro Neto.
คือจริงๆแล้วเกม FC 25 จะมีการอัปเดต patch ใหญ่นะครับวันที่ 31 ที่ผ่านมานะครับแต่มีการเลื่อนออกไปก็น่าจะมีการปรับเรื่องของกุนซือแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นการรอกันก่อนนะครับอ่ะ ไปกันต่อครับ กาเซมิโร่ ได้ยิงลูกนี้ครับติดเซฟซานเชสแต่กาเซมิโร่นี้ยิงไกลตั้งแต่เกมกลางสัปดาห์ครับแต่มุมของแมนยูไนเต็ดเปิดมาลูกนี้แล้วโดนโมงเคลียร์ออกไปแล้วโมงได้ครับโอ้ตีลังกา2ตลบไปแล้วลูกเป็นสนกลับครับแจ็คสันไปคนเดียวครับแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันนิโคลัสแจ็คสันอะไรแล้วโอ้โหไปจะย่องเฉยเลยแล้วก็เสร็จลิซานโดมาติเนส โอ้โหมาอย่างสิงครับเมื่อสักครู่ กานาโช แล้วก็โอ้โดนลาเวียแย่งบอลง่ายๆครับ พาเมอร์ให้กับเนโต เนโตครับแก้ตัวสำเร็จยิงประตูได้แล้วหรือแล้วกลับมาพาเมอร์ให้กับกุสโต มาที่ลาเวีย ให้กับเนโต กระชากมาเนโตทำไงเนโตทำยังไงเนโตวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วแม่เสียบอลไปเองครับมาสลาวี ให้กับกานาโช มาสลาวีครั้งหนึ่ง กานาโช แล้วโอ้จ่ายบอลครับ ไม่ดีเลยครับจังหวะนี้ แมนยูไนเต็ดครับ เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเกมนี้ครับ ยังจ่ายบอลกันแบบไม่ตรงนะฮะ ก็ต้องให้เวลาอัปเดต patch กันก่อนนะครับตอนนี้เป็นของเทนฮากอยู่นะฮะ ของจริงเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นรุดฟันนิสเตอร์ลอยครับพาวเมอร์ไปทางขวาเจมส์มาที่พาวเมอร์ให้กับเจมส์ มาดูเอเก้มาดูเอเคเข้าซ้ายให้กับแจ็คสันแจ็คสันทางขวามีเพื่อนวิ่งมาให้กับเจมส์ ลิสเจมส์มาที่มาดูเอเก้เนโต้เข้าซ้ายเนโต้กระชากพื้นที่มีลูกนี้แล้วแม่จะไม่ผ่านมาสลาวี อยู่ที่พาเมอร์โดนจิ้มกาเซมิโร่จิ้มได้แล้วสวนกลับยูไนเต็ดแล้วโอ้โหการาโชจ่ายลูกนี้ครับหน้าตบกระโหลกมาก บอลช้าเหลือเกินครับแรดเฟิร์ดจะกระชากไปเองแรดเฟิร์ดลุมโดนลุมแรดเฟิร์ดมีความเร็วดวลกับลิสเจมแรดเฟิร์ดไปแรดเฟิร์ดไปแรดเฟิร์ดเปิดลูกนี้มาแล้วมงแม่มงเคลียร์ออกไปครับ ดูโอ้โหบอลยังเป็นของยูไนเต็ดครับล้มลุกคลุกคลานกานาโชมีพื้นที่เอากานาโชเข้าขวายิงลูกนี้ครับติดเซฟ โอ้โหแล้วเตะมุมทันทีไม่ต้องมีภาพชงภาพช้าครับเล่นกันอย่างรวดเร็ว อ่ะกานาโชเข้าซ้ายคืนมามาร์ติเนสแล้วมาร์ติเนสแม่ไปจ่ายให้เนโต้เฉยเลยครับนึกว่าเพื่อนร่วมทีม แล้วความมี จะ counter attack แต่เกมรับแมนยูเต็ดลงไปช่วยกันแล้วครับ มาดูเอเก้จ่ายบอลมาลูกนี้ก็ล้ำหน้าครับ เปิดบอลไปข้างหน้ายูไนเต็ด ลาเวีย ให้กับเนโต้ โควิล ลาเวียอีกครั้งไกเซโด ให้กับมาดูเอเก้มาดูเอเก้ มาดูเอเก้ทำไงมาดูลูกนี้ครับจ่ายบอลไม่ดีครับ แรดเฟิร์ดกระชากบอลไปแรดเฟิร์ดมีพื้นที่แรดเฟิร์ดไปแล้วครับแรดเฟิร์ดเปิดบอลมาลูกนี้เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วนะครับ เชลซียังนำอยู่แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ก็ เป็นอาคาตุกาจากลอนดอนครับ นี่ครับคนทำประตูโอกาสยิง2ครั้งการยิงครั้งแรกนี้คือเขาเรียกว่าจูนเป้าอยู่นะครับจบเกมครับ จบครึ่งแรกครับแมนยูไนเต็ด0เชลซี1ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันนะครับก็เรื่องของการครอบครองบอลเป็นเชลซีที่ดูดีกว่านะครับ57ต่อ 43% นะครับเรื่องของการจ่ายบอลโอ้โหเชลซีมากกว่าเยอะเลยนะครับ70ต่อ43ครั้งเรื่องของการจบสกอร์นี้เท่ากันนะครับต่างฝ่ายต่างยิงกันได้2ครั้งแต่เป็นเชลซีที่มี1ประตูนั่นเองนะครับเรื่องของเกมรับก็เท่ากันเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ เชลซี บุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีน้ำเงิน บอลอยู่ที่มาดูเอเก้ให้ทางขวาลิสเจมส์ เล่นกันสั้นๆ เจมส์มีพื้นที่โอดาโลทิ้งตัวประกบอีกแล้วเหมือนตัวจริงเลยแบบเพิ่งจะวิ่งมาครับแหมแก้ตัวได้สำเร็จแล้วได้ลูกทุ่มด้วยครับโอ้ไม่ธรรมดาครับ ทำดีต้องชมครับถือว่าเป็น perfect defender ครับ สำหรับดิโอโกดาโง่ครับ อูกาเต้มาที่ไฟแนนซ์ ด้านซ้ายแรดฟอร์ดมีพื้นที่กระชากดวลแล้วจ่ายบอลลูกนี้ฮอยลุนจับบอลมาลั่นคืนมาไฟแนนซ์บูโน่ไม่มีเพื่อนแล้วยิงเองเลยครับโอ้โหไม่มีเพื่อนวิ่งมาเอาบอลเลยครับยูไนเต็ดจังหวะนี้อ่ะดูต่อเนโต้ทำไงมีพื้นที่กระชากไปทางด้านซ้ายเนโต้ดวลกับมาสลาวีคืนมา แล้วมาเซตกันใหม่พาเมอร์ มาที่แจ็คสันทำไงแจ็คสันคือหลังกลับมาลาเวียเปิดบอลไปลูกนี้แล้วโอ้โหโดนหม่งสกัดหนุนๆแล้วยูไนเต็ดจะได้บุกครับบูโน่แทงมาฮอยลุน แม่ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเกมรับของเชลซี เนโต้ เนโต้กระชากไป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 แล้วเสียบอลให้กับยูไนเต็ดบูโน่แฟร์นันด์สต้องมาช่วยเกมรับเลยนะครับโอ้โห
Would the owner of the red car obstructing the main entrance please remove the car as soon as possible?
ต้องมา วิ่งล้วงบอล ครับ ตำรวจของ เราครับอยู่ที่บูโน่
Thank you.
ให้กับมาสลาวี ที่บูโน่วันนี้เป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆครับวิ่งผ่านทั้งสนาม ให้กับอูกาเต้ แรดฟอร์ดมีพื้นที่ดวลกับเจมส์แรดฟอร์ดไปที่มุมสนามแรดฟอร์ดแล้วไม่ผ่านลิสเจมส์แต่ยังเป็นลูกเตะมุมครับเข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับเชลซีมาดูไอเคออกครับส่งชูเอาเฟลิกซ์นะครับลงสนามมา รุกทีมชาติโปรตุเกสครับ เปิดบอลมาลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบอลอยู่ที่กาเซมิโลมาที่บรูโน่เปิดมาลูกนี้ก็แม่โดนมงเคลียร์ทิ้งออกไปเดลิกหนุนคืนกลับไปกานาโชเข้าขวาคืนหลังโอ้คืนหลังยาวเหลือเกินกานาโชเล่นกับมาสลาวีด้านซ้ายด้านขวามีมาสลาวีไปเองมาสลาวีไปเองเปิดมาลูกนี้ก็แม่โดนมงสกัดออกไป แต่บอลยังเป็นของบรูโน่แล้วแม่ไม่ผ่านลาเวียมาแย่งบอลได้ หาบอลไปเองครับ ลาเวีย โรมิโอลาเวียทำไงลาเวียคืนหลังกลับมา ให้กับเนโต้ อีกครั้งเนโต้กระชากให้มาที่พาเมอร์มาลูกนี้แจ็คสันได้หลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห นิโคลัสแจ็คสันครับยิงลูกนี้ชนคานสนั่น แล้วเชลซีมีการเปลี่ยนตัวครับลิสเจมส์โดนถอดออกครับแล้วส่ง มาร์คคูคูเรย่าครับ โอ้โหแล้วสวมปลอกแขนด้วยไม่ธรรมดาครับ ไม่ให้วันนี้ไม่มีเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับพาเมอร์ ให้กับลาเวียมาที่ไกเซโด ส่งคูคูเรย่าแต่ก็ไม่ได้มีการสลับตำแหน่งกับเมโลกุสโตนะครับ ก็เข้าใจครับเกมมันก็อย่างนี้แหละครับอ่ะดูจังหวะบุกของลูกตีลาเรียบร้อยเลยครับนิโคลัสแจ็คสันโอ้โห ช่วงนี้ยังฮอตต่อเนื่องครับได้โอกาสยิงลูกนี้วิ่งไปครับโอ้วิ่งไปหา ไม่ใช่เทนฮากนะครับเป็นเอนโซนะครับไม่ใช่ขออภัยครับเป็นถูกแล้วครับเป็นมาเลสกานะครับ ดูอีกทีนึงครับนี่ครับเข้าซ้ายล็อกหลบมาติเนสแล้วยิงลูกนี้ผ่านมือ อันเดโอนาน่าครับนี่ครับยิงด้วยซ้ายครับนิคลัสแจ็คสัน โอ้โหตรงยิงตรงๆตะข่ายไปเลยครับ โอ้เซ็งเลยครับ สาวกปีศาจแดงวันนี้เชลซีนำไป2สกอร์ครับโอ้บอลเปลี่ยนโค้ชก็ไม่สนครับ ไม่หวั่นอยู่แล้วครับอูกาเต้ แล้วกลับมาดาโล ให้กับอูกาเต้ กาเซมิโลอูกาเต้ บอลลูกนี้มาแหมเกมรับเชลซีวันนี้ต้องบอกว่าเกมรับทำได้ดีนะครับส่วนเกมรุกของยูไนเต็ด ติ๊งต้องนะฮะผมบอกเลย3ตัวบนนี้ ถ้าเป็นปลาหมึกนี้ก็ถือว่าตัวแพงนะครับแต่ถ้าเป็นในเกมตอนนี้ถือว่าเป็นตัวระยำเลยนะฮะ กาเซมิโล มาที่แฟร์นันส์ เสียบอลครับคูคูเรย่า ยังไม่มีการขยับนะครับทางฝั่งยูไนเต็ด แจ็คสัน นิคลัสแจ็คสันได้ยิงลูกนี้ครับ ก็ ในเกมนี้ยังเข้าใจว่าเป็นเทนฮากอยู่นะครับก็เลยทำให้เรื่องของการ แก้เกมก็ช้าตามสไตล์ครับ ธรรมดาครับปกติ เดี๋ยว รอเปลี่ยนโค้ชคนใหม่กันนะครับเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะ เฟลิกซ์ คือแล้วก็มาคูคูเรย่า นี่ยูไนเต็ดไม่มีการเปลี่ยนตัวจริงๆนะครับยังไม่มีการขยับเลยนะก็มีการแจ้งว่าจะมีการเปลี่ยนตัวแต่บอลไม่ตายนะครับเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายนะครับ กาเซมิโลให้กับการเนโชแล้วดูครับจ่ายบอล ไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของยูไนเต็ดวันนี้ เนโต มาที่ลาเวีย ให้กับเฟลิกซ์มีพื้นที่เฟลิกซ์ ด้านขวามีโล่งๆยังไม่จ่ายเฟลิกซ์มาเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายน่าจะไม่ได้เปลี่ยนตัวแล้วครับแมนยูไนเต็ด เปลี่ยนช้าแก้เกมช้าเหลือเกินตอนนี้เชลซีเน้นของบอลเปิดมาลูกนี้โดนมงสกัดทิ้ง เข้าสู่ช่วงทดเจ็บไกเซโดให้กับกุสโต มาที่แจ็คสัน ให้กับเนโต้แล้วแม่ลูกนี้ครับ แล้วโอ้โหจุดนี้ครับโอนาน่าเกือบไป แจกโชคครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โหนี่ครับถึงกับสุดครับ ถึงกับสุดกันเลยครับสำหรับฝั่งของยูไนเต็ดดิโก้ดาโง่ครับสุดเลยครับ แซนเชสต้องมาพยุงขึ้นครับ ภาพกลับมาที่นิโคลัสแจ็กสันครับกับ1สกอร์ของเขาในวันนี้ครับยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อาคาตุกาจากลอนดอนโบกธงสวัสดิ์ โบกคนกันสวัยเลยครับจบเกมครับแมนยูไนเต็ด0เชลซี2ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการจำลองเกม FC 25 นะครับผลปรากฏว่าทาง AI นะครับก็ยกให้เชลซีเป็นฝ่ายชนะทีมเราไป2-0นะครับแต่ว่าของจริงนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันในค่ำคืนนี้กันนะครับและที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ